ตัวแฝงตัวแฝงตัวแฝง เราเป็นอะไรกับคำว่าลูกเรือ
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ลูกเรือทำไมเราต้องเป็นลูกเรือตลอดเลยอะ ลูกเรือเราเล่นไม่เก่งเลย
หวานเจี๊ยบ
ว่าหวานเจี๊ยบนะเมื่อกี้แน่แก
เราเป็นนายอำเภออะไรเนี่ยเราเล่นไม่เก่งไอตัวเนี้ย
ระวังด้วยฉัน
คือนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอที่แบบ ไก่มาก ดูดูดูนะเออนายอำเภอเป็นนายอำเภอโคตรที่โคตรไก่อ่ะ เนี่ย วันเนี้ยเออโคตรไก่เลยอ่ะ
ไปแค่นี้แหละ
ไอเขียวแน่นอนไอเขียวแน่นอน
ไม่ได้เป็น ส่วนเราทุกคนเสียใจแค่นั้น
ตอนนั้นที่เราอยู่กัน
เอ้ยทำไมมันถึงโหวต
ไอเขียวแน่นอน
นายอำเภอใช่ไหม ข้ามไปข้ามไปเป็นนายอำเภอใช่ไหมเราข้ามก็แล้วกัน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาเปลี่ยนเป้าหมาย ก็บอกไม่ได้เป็น
มีโจ๊ก
เราเป็นโจ๊กแค่นี้แหละโหวตเราก็แล้วแต่
คือบอกแล้วว่าเราเป็นนายอำเภอไม่เก่งไง
เป็นโจ๊กนะเว้ยเป็นโจ๊กนะเว้ย อย่ามา
คือแบบเป็นนายอำเภอที่ ไม่เก่งเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็ฉลาด
บอกแล้วผมเนี่ย เราเราเรามีสแกนเรามีสแกนไปดูเราสแกน
เออเบสแฟน
มันประชุมได้ไงวะเมื่อกี้
ใช่ใช่พอดี คุณพูดถูกนะ
ข้ามไปข้ามไปมันยังไม่มีหลักฐานนะข้ามไป
สีชมพูชอบบทมั่วไง บูบู
คือผมเป็นนายอำเภอที่ไม่ค่อยเก่งอะไรนักหนาเลยอะ ลูกเรือผมเป็นแบบ ลูกเรือผมเล่นไม่เก่งอะ เออ ผมเจอใครผมก็ยิงมั่วแล้วผมก็แตกเองตลอดเลยอะ คือแบบ แบบไม่เข้าใจเลยอะ ผมแบบไม่เก่งอะ ปฏิกรณ์ก็จะระเบิดเลยแล้วไม่ซ่อมกันเนาะ คือผมไม่รู้ไงว่าใครมันเป็นฆาตกรอ่ะ คือแบบเราไม่รู้อะไรแบบเนี้ย คือเราไม่รู้อะไรแบบเนี้ย คือแบบผมไม่รู้ผมไม่เห็นอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วผมไม่รู้ไงว่าใครมันเป็นฆาตกร
Pink imposter, pink imposter, pink, pink imposter.
ข้ามไปยังไม่มีข้อมูลครับยังไม่มีข้อมูล คือสีชมพูมันโบยมั่วข้ามไป
อำเภอสีเหลืองเป็นนายอำเภอ
Pink imposter,
ไม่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 เออ
pink imposter.
อะไรวะ เออข้ามไปข้ามไปมันมีโจ๊กอ่ะข้ามไปข้ามไป
น้ำตาลไม่ใช่ครับ สีชมพูคุณมั่ว
Pink imposter.
ยิงปักกระดิ่งด่า
เราก็เป็นคนที่เล่นลูกเรือไม่เก่งอ่ะ เออ เล่นคือเล่นไม่เก่งไง แบบเราไม่รู้ไงว่าใครมันเป็นฆาตกรอะไรแบบเนี้ย
Pink imposter, pink imposter, pink imposter.
No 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 skip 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 skip.
Yes, yes, pink imposter. Pink imposter.
No skip. อะไรวะเขาไม่เข้าใจ
ยิงปักกระดิ่งด่ายิงปักกระดิ่งด่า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 
<laughs> อีปอกกระดิ่งด่าอะไรของมัน
ใช่ใช่ดู
นอนข้ามไปข้ามไปข้ามไปมันมีโจ๊กข้ามไปข้ามไปมีโจ๊ก
Pink imposter.
เด็ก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 
บิมบอมบิมบอม
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจแต่ทำตัวใสแต่สตอแร เดี๋ยวสนุกใจ ยอดแย่ ตอแร
เลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์ ข้ามไปไอ้ข้ามไปมันเป็นโจ๊กไอ้ชมพูอะโจ๊ก ก็คือแบบเราไม่รู้อะไรเลยไง คือแบบ เราก็ยิงไปยิงไปแบบนั้นแหละสุดท้าย เราก็ค่อนข้างที่จะแพ้บ่อยอะเนาะ เป็นลูกเรือที่แพ้บ่อยมาก คือแบบ ไม่รู้อะดิ คือเราไม่รู้อะไรเลยไง คือแบบทำอะไรก็ไม่ถูกอะเล่นก็ไม่เป็นอะ เออเราแบบกากมาก
ยอดเยี่ยม
คือแบบเราก็
Yellow, yellow, yellow imposter.
เนี่ยผม impostor ได้ยังไงผมไม่เคยเป็น impostor ข้ามไปครับข้ามไป
โอเค เอ้ยบอกว่าสีเหลืองเป็น impostor แต่สีเหลืองไม่ใช่นะ
Yellow.
Yellow นะ Yellow หมดรอบแล้วจ้า
ไม่ไม่เออคือเราไม่รู้
No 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 yellow yellow
Skip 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 เออ skip skip ข้ามไปข้ามไปสีม่วงข้ามข้าม สีม่วงไม่ข้ามด้วยเดี๋ยวเราก็ตายหรอก
อ๋อสับปะรดสับปะรด
คือแบบ เราก็เป็นคนที่เล่นในอำเภอไม่เก่งอะดิ คือยิงใครก็มั่วเออ
แต่อยากจะบอกนะ
ยิงใครก็มั่ว คือแบบยิงใครก็ไม่เป็นไง คือแบบถ้าใครน่าสงสัยหน่อยเรายิงผิดขึ้นมาเราก็ตายอ่ะเนาะ คือแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
สับปะรดสับปะรดอีสับปะรด
คือแบบไม่รู้เลยอ่ะ
ไหนพ่าย ไหนพ่าย
คือไอเราก็ไม่เก่งซะด้วย
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
อืม ก็โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก็ผมมันไม่เก่งอะเนาะ